สวัสดีครับ อยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่อง แล้วก็อยู่กับการรีวิวหนังสืออีกแล้ว EP ที่แล้วนะครับ รีวิวไป 5 เล่มเกี่ยวกับวรรณกรรม วิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ จิตวิทยาอะไรสักอย่าง แล้วก็ตำนานกรีกด้วย EP ที่แล้วใครยังไม่ได้รับชม ดูคลิปนี้จบกลับไปชมได้นะครับ มา เล่มแรกกันเลยครับ วันนี้มี 3 เล่ม เป็น 3 เล่มที่หัวข้อผมไม่รู้จะตั้งว่าอะไรเหมือนกันนะ แค่รู้สึกว่า ติดอยู่ในใจแล้วกันนะครับ คุกรุ่นอยู่ในใจอ่ะประเดิมก่อนเลย เล่มนี้ครับ กล้องมันแบบกลับด้านเนาะ ชื่อภาษาไทยก็คือ อวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดครับ คือผมซื้อเพราะชื่อเลย จากคุณอะไรเนี่ยเมเลดิสไฟแมนนะครับ เป็นเกี่ยวกับที่ปรึกษาหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับการทำให้บุคลิกภาพดูดีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีบริษัทเป็นของตัวเองเนาะ ก็น่าสนใจดีผมก็เลยซื้อมา แล้วก็ซื้อมาจน ขออภัยจริงๆใครที่เป็นสายหนังสือแล้วแบบดูแลอย่างดี ผมทำเปิด เป็นนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นลายมั่วเลยอ่านจบนานแล้ว เดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดู คือใครที่ชอบแนวแบบว่าพัฒนาตัวเองหรืออะไรแบบนี้ พัฒนาไปด้านดีขึ้นหรือแย่ลงก็ลองดูนะครับ ทำไมการโอ้อวดถึงยากนัก น่าสนใจไหม มาดูเลยหน้า 42 นะครับ ผมก็เหมือนเดิมเนาะมีไฮไลท์ของตัวเองไว้ ณ จุดใดจุดหนึ่งเราตัดสินใจไปแล้วว่าการโอ้อวดไม่ถูกจัดในหมวดหมู่ของงาน ท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมท่านผู้ชมลองนึกภาพตามว่าเคยเห็นใครที่อวดแล้วดูน่าหมั่นไส้ไหมแล้วมันมีคนที่อวดแล้วดูไม่น่าหมั่นไส้ด้วยใช่ไหม9ใน 10 ครั้งที่ลูกค้าเข้ามาหาฉันแล้วบอกว่าฉันขอก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปดีกว่าที่จะใช้เวลาและพลังงานในการโอ้อวดมัน ในหนังสือเล่มนี้บอกว่ารู้ไหมคะการโอ้อวดเป็นส่วนหนึ่งในงานของคุณ ใครที่กำลังฟังอยู่นะครับก็คิดดีๆนะครับการทำงานหนักเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้มีคนเห็นงานของเราความอ่อนแอการหาถ้อยคำที่ใช่การรู้สึกดีต่อตัวเองและการแสดงความมั่นใจออกมาทั้งหมดนี้คือ ลิ้นพันทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในงานของคุณทั้งสิ้น และคุณจำเป็นต้องฝึกฝนทักษะเหล่านี้ให้ดีในช่วงอาชีพของคุณถือเป็นงานยากที่สุดงานหนึ่งเลยเพราะมันค้านกับสิ่งที่ท่านผู้ชมเชื่อทุกคนเนี่ยบอกว่าเราได้ประโยชน์จากการฟังคนอื่นใช่ไหมพูดถึงเราฟังความสำเร็จของคนอื่นเราก็ได้ประโยชน์ใช่ไหม แต่เราดันไม่อยากพูดถึงความสำเร็จของตัวเองเลยนะครับไม่เพียงแต่เราไม่อยากพูดถึงมันเนาะแต่เรายังมองว่าตัวเราเล็กกว่าที่เราเป็นอยู่อีกต่างหาก สิ่งที่เธออยากรู้คือตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่การลดคุณค่าตัวเองกลายเป็นมารยาทเพราะว่าต้องเป็นคนที่อยู่ในสังคมที่ดีสังคมที่ดีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบการโอ้อวดสักเท่าไหร่ถูกไหมครับทำไมเราถึงยอมสูญเสียพลังของตัวเองไปเพียงเพราะ อยากมีมารยาทดีล่ะนี่เป็นไง โดนใจไหมท่านผู้ชมใครรู้สึกอยากโอ้อวดเหมือนฟลอยด์เมย์เวเทอร์เนี่ย <laughs> แล้วโดนด่าทั้งประเทศก็ลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆไม่หรอกมันมีรายละเอียดมี detail หลายอย่างนะครับมันไม่ใช่ว่า ใครคือมันทำให้ไม่